ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับไปดูเรื่องของการลงนามบันทึก เอ็ม โอ ยู นะครับในเรื่องของโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ตามหลักธรรมศาสนาขยายผลสู่หมู่บ้านศีลธรรมครับ นายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานะครับเพราะพร้อมด้วยทางด้านของพระครูปลัดวีรวัฒน์จิตตธนุโตครับผู้แทนเจ้าคณะจังหวัดยะลาครับนายรุษฎีบาเกาะรองประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดยะลาครับได้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงตามโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางศาสนาขยายผลสู่หมู่บ้านศีลธรรมโดยมีนายธราวุฒิช่วยเกิดปลัดจังหวัดรวมถึงส่วนราชการทั้งแปดอำเภอร่วมเป็นสักขีพยานนะครับต้องบอกว่าโครงการดังกล่าวเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกกลุ่มนะครับไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดทั้งพุทธคริสต์อิสลามศาสนาอื่นหรือว่าศาสนาอื่นที่มีความเชื่อนะครับได้มีการปรองดองสมานฉันท์ลดปัญหาความขัดแย้งสร้างความมั่นคงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในการใช้หลักศาสนาที่เคารพนับถือโดยยึดหลักศาสนาและก็นำมาปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิตนะครับเพื่อสร้างวัฒนธรรมการอยู่ร่วมกันการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ก่อให้เกิดสันติสุขในหมู่บ้านและก็ชุมชนพัฒนาไปสู่หมู่บ้านศีลธรรมภายใต้โครงการภารกิจของกระทรวงมหาดไทยซึ่งมีภารกิจที่เกี่ยวข้องกับประชาชนสมดังพระราชปณิธานของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐนะครับที่หวังว่าให้ประเทศชาติมั่นคงและก็มีความสุขนะครับสืบสานในการพระราชปณิธานภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงครับ